เตรียมพร้อมสำหรับลูกค้าเข้าพัก สอง เดือนเต็มเลยนะคะ หลังนี้เป็นบ้าน My Home ที่อยู่location บึงแก่นนครค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ บ้านพร้อมขนาดไหนเข้ามาดูกันดีกว่าค่ะ เข้ามาก็เจอมุมมหาชนค่ะ แล้วก็มุมนั่งทำงานนะคะ ใครที่จะมาอยู่ยาวแล้วก็ต้องทำงานบ้างอะไรบ้างก็ไม่ต้องกังวลค่ะ มีมุมให้ทำงานชิลๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีมุมนั่งเล่นกับโซฟาตัวใหญ่แล้วก็ทีวี ห้าสิบ นิ้วนะคะ โต๊ะกินข้าวมุมมหาชนของเราเนี่ยนั่งได้ หกถึงเจ็ด ที่นั่งเลยค่ะ จะเสริมเป็น แปด ก็ได้นะคะ จากนั้นก็เดินเข้ามาชมห้องแรกกันดีกว่านะคะ เป็น Master Bedroom ค่ะ ที่เราได้จัดเตรียมความพร้อมไว้ให้แล้วนะคะ ปูเตียงไว้ให้อย่างดีพร้อมผ้าเช็ดตัวไว้ให้ด้วยเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้า built-in แบบเก็บได้จุๆเลยค่ะ แล้วในตู้เสื้อผ้าเราก็มีอุปกรณ์รีดผ้าให้ด้วยนะคะ เพิ่มความพิเศษค่ะแถมเครื่องฟอกอากาศให้ไปใช้ด้วยเลยนะคะ และห้องนี้ก็ยังเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ แยกโซนเปียกแห้งพร้อมสบู่แชมพูให้เรียบร้อยเลยนะคะ และมีไดร์เป่าผมด้วยค่ะ จากนั้นเดินออกมาตรง hallway นะคะ เราก็จะเจอห้องน้ำกลางค่ะ ห้องนี้ก็แยกโซนเปียกแห้งเหมือนกันนะคะ พร้อมสบู่แชมพูเครื่องทำน้ำอุ่นครบพร้อมมากเหมือนกันค่ะ กระดาษทิชชู่แล้วก็เตรียมไว้ให้เลยนะคะ จากนั้นมาพบกับ room ทูนะคะ ห้องนอนด้านหน้าค่ะ นอกจากจะมีแอร์แล้วเราก็มีพัดลมให้ด้วยนะคะเผื่อวันไหนอากาศชิลๆสบายๆอยากเปิดพัดลมไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ค่ะ มุมหน้าต่างเยอะขนาดนี้อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ ใครที่จะมาอยู่ยาวไม่ต้องกลัวเปลืองแอร์เลยนะคะ เพราะว่าบ้านเราลมเข้าทุกทิศทางค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ คือถ้าลูกค้ามาอยู่รายเดือนนะคะ ลูกค้าก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟเองนะคะ นี่ก็ห้องนอนสุดท้ายนะคะ ห้องนอนที่ สาม ค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้จัดไว้ให้ครบเช่นเคยนะคะ พร้อมทั้งแอร์แล้วก็พัดลมด้วยค่ะ บอกเลยว่าถึงจะเป็นห้องนอนเล็กแต่ว่าข้าวของเครื่องใช้เราก็มีให้พร้อมแล้วก็สวยงามไม่แพ้ห้องอื่นเลยนะคะ จากนั้นเดินมาสู่ประตูห้องสุดท้ายก็คือห้องสำคัญของบ้านนั่นเองคือครัวนั่นเองค่ะ มีทั้งเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็เครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ พร้อมเครื่องกรองน้ำดื่มด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการจัด welcome set นะคะ ให้กับลูกค้าที่เข้ามาพัก สอง เดือนค่ะ ที่ใช้นะคะเราจะใช้เป็นเตา induction นะคะ อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ก็คือพร้อมมาก รวมถึงอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ พร้อมด้วยตู้เย็น สิบเอ็ด คิวให้จุของได้สบายๆเลยค่ะ เครื่องใช้นะคะ เราก็เตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงขยะ น้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานมีไว้ให้หมดเลย และจานชามช้อนส้อมหม้อกระทะเราก็มีไว้ให้พร้อมเลยค่ะ และเรายังมีเตา induction เพิ่มให้อีกตัวนะคะ แล้วหม้อหุงข้าวด้วยค่ะ แก้วแบบต่างๆ ก็เพื่อผู้ที่เข้าพักจะได้พักอย่างสบายเลยค่ะ นอกจากนั้นเราก็ตุนของใช้ไว้ให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น refill สบู่แชมพูกระดาษทิชชู่แม้กระทั่งเซ็ตผ้าเช็ดเท้านะคะ ที่เรามีเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าเป็นการหิ้วกระเป๋าเข้าพักได้อย่างแท้ true เพราะว่าทุกอย่างมีเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะคะ ออกมาหน้าบ้านพบกับอากาศบริสุทธิ์แล้วก็สวนสวยๆมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนข้างหน้าด้วยนะคะ และที่จอดรถสำหรับหนึ่งคันค่ะ